โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ภายใต้การบริหารงานโดยนายธนวัฒน์บัวบาน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกาะยาว มีบุคลากรขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษาจำนวน เจ็ด คน ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวปิยนุช เอ็มยุเด่น ตำแหน่งครูกศนตำบล โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน สาม แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะยาวน้อย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะยาวใหญ่ และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุใน มีจำนวนนักศึกษารวมทั้งสิ้นในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สถานศึกษาได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว มีการประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดประชุมและวางแผนร่วมกันของคณะกรรมการห้องเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กิจกรรม และคณะกรรมการรับผิดชอบ ห้องปฏิบัติงาน สถานศึกษาสีขาว กิจกรรมการคัดเลือกแกนนำห้องเรียนสี่ฝ่าย มีการดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน สาม ห้องเรียน โดยในแต่ละห้องเรียนประกอบด้วย ฝ่ายการเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน มีการประชุมวางแผนงาน และสรุปการดำเนินงานภายใต้การดูแลของรองหัวหน้าฝ่ายการเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น ช่วยเหลือทางด้านวิชาการ การเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานดำเนินงานภายใต้การดูแลของรองหัวหน้าฝ่ายการงาน ภายในห้องเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ รวมถึงการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ดำเนินงานภายใต้การดูแลของรองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน ดำเนินการสอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับ อาคารแหล่งมั่วสุม สูบบุหรี่ สอดส่องพฤติกรรมของเพื่อนในห้องเรียน เช่นการมาเรียน การแต่งกาย พฤติกรรม ชู้สาว การพนัน มีการบันทึกพฤติกรรมที่พบเพื่อรายงานต่อครูที่ปรึกษา สร้างความร่วมมือกันแก้ไขปัญหา หรือส่งต่อดำเนินการการแก้ไข หรือลงโทษภายใต้มาตรการระเบียบของสถานศึกษา ฝ่ายกิจกรรมดำเนินงานภายใต้การดูแลของรองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม โดยร่วมมือกับครูที่ปรึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ เพื่อให้เพื่อนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการเผยแพร่ผลงานผ่านเฟซบุ๊กของสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชน ภายใต้การดูแลของสถานศึกษา และเว็บไซต์ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว โดยสถานศึกษามีการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจำนวน สาม ห้องเรียน และจัดทำเกียรติบัตรประกาศผลและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำทุกเดือนในทุกภาคเรียน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการสภาพแวดล้อม มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดแทรกเรื่องบุหรี่แอลกอฮอล์ลงในการเรียนการสอนและกิจกรรม อีกทั้งนักศึกษายังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน มีการช่วยเหลือดูแลเพื่อนนักศึกษา และกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านกีฬา ด้านอาชีพ กิจกรรมทางด้านสาธารณะ ด้านวิชาการ กิจกรรมรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา มีการดำเนินงานตามข้อมูลนักศึกษารายบุคคลในทุกภาคเรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น แบบเก็บข้อมูลพื้นฐานผู้เรียนรายบุคคล แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน บันทึกติดตามนักศึกษาของครูกศนตำบลทั้งสามแห่งในทุกภาคเรียน โดยสถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกผู้เรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการรายงานผลต่อต้นสังกัด และสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด รายงานผลต่อต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการที่สาม ด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัด และส่งต่อให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา ให้คำปรึกษาในการช่วยเหลือและติดตามแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในทุกด้าน มีการบันทึกให้คำปรึกษาและรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว จัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์ในบริเวณพื้นที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งสามแห่ง และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว ได้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ มีการจัดทำบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติการ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ระหว่างสถานศึกษากับสถานีตำรวจภูธรเกาะยาว โรงพยาบาลเกาะยาวชัยพัฒน์ สาธารณสุขอำเภอเกาะยาว และที่ทำการปกครองอำเภอเกาะยาว จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาวที่กล่าวไปข้างต้น ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะยาว ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่งคนดี และมีความสุขห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป